อย่างที่เต๋าบอกเนาะมันก็มีพลาดบ้าง แต่เมื่อพลาดคนก็มองว่า เฮ้ยเต๋า aggressive เกินไปไหมเล่นเสี่ยงจนเกินไปไหม มองว่ายังไงสำหรับคอมเมนต์แบบนี้ ความรู้สึกของเต้กับการที่ต้องกลับไปเจอกับเพื่อนเก่ากับทีมเก่า มีความรู้สึกไงบ้าง
สัปดาห์นั้นอะที่จะต้องเจอเบคอนกับบุรีรัมย์อะคือเราซ้อมแพ้แทบทุกทีมเลย
โอ้โห จริงป่ะ
ใช่ครับ
เราโดนด่าทั้งที่แบบเราแข่งแพ้มาแล้วอะเราเราต้องมาโดนด่ามันแบบไม่ใช่ใครที่ไหนคือมันเป็นแบบ ในแฟนเพจของเราแบบแฟนเพจของ Talon ไงพี่
เป็นไงบ้างกับการที่ได้เต้มาเล่นร่วมกันเต๋าเองก็ต้องช่วยเต้ในการปรับตัวยังไงบ้างครับในการเข้ามาอยู่กับ Bacon Time
ที่จริงก็ไม่ค่อยปรับตัวเท่าไหร่ครับ เต้ก็เล่นเข้ากับผมได้ดี แต่เวลา teamfight อย่างนี้มันอาจจะไม่เหมือนแบบทีมที่เขาเคยอยู่ คือ teamfight ของผมจะหน้าที่ตำแหน่งแบบแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกับทีมที่เต้เคยอยู่ฮะ
ก็เรียกว่า play style แต่ละทีมมันอาจจะไม่เหมือนกันก็ต้องมาปรับจูนหากัน
ใช่
แต่ว่าเรื่องของความเข้าขารู้ใจสนิทกันเนี่ยมันรู้อยู่แล้วเออแต่การที่คุณเคยมีอีเลสอยู่ฝั่งตรงข้ามวันนี้คุณมีอีเลสมาอยู่ข้างหลังคุณแทนเนี่ยเล่นมันขึ้นไหม
ใช่ครับ ดุดันครับ แต่บางทีก็ไม่ค่อยมีใครห้าม
<laughs>
ไม่ค่อยมีใครห้ามใครอะ
เออเออเออเข้าใจได้ว่ามันไว้ใจกันมันก็ใส่กันตลอดแต่มัน
ปกติจะเป็นพี่โต้ห้ามผม ทีนี้ไม่ไม่มีใครห้าม
<laughs> เออเออเอออันนี้เลยไม่มีใครห้ามใครเพราะว่าเป็นสาย aggressive ทั้งคู่หลายคนมองเลยว่าโหดุดัน in lane เนี่ยไม่มีบางทีไม่กล้า trade กับคุณเลยอะเพราะคุณดุมากใน lane phase บางทีมันเผลอแค่จังหวะที่คุณฆ่าได้ตัวหนึ่งอะโหคุณไหลไปเอาสามป้อมอย่างเร็วเลยนะ
มันอยู่ที่ mindset ของตำแหน่งผมอาจจะเล่น roam ไม่เหมือนคนอื่นนะเรียกว่าไงคนอื่นก็ไม่เรียกว่าผมเป็น roam อะไรเงี้ย
เขาเรียกว่าคุณเป็นแนวหน้าเป็นตัว damage ไปแล้วไม่ใช่ support อะ
จังหวะผมมันแบบถ้าผมไม่ใส่ carry มันผมก็ดูแปลกๆอะไรเงี้ยมันอยู่แบบในจังหวะที่ผมสามารถฆ่าได้อะไรเงี้ย
อ่าฮะ
คือจังหวะแบบนั้นมันเรียกว่า timing มันชอบเป็นแบบนั้นผมก็เลยแบบอาจจะต้องเข้าด้านหน้าอะไรเงี้ย
อืม คุณเปิดอาดูอิน support คุณเล่นมูลาดเล่นปอเล่นเล่นอะไรก็ได้แต่มีตัวละครที่คุณรู้สึกว่าซ้อมมาแต่ยังไม่ได้ใช้อะในรอบเก็บคะแนนมีไหมในตำแหน่ง support ของคุณ
เอนโซ
เอนโซใช่ไหมโอ้ผมเห็นไอ้เต้ล่าสุดทำผมทรงผมเป็นเอนโซแล้วมันจะแย่งคุณไปเล่นหรือเล่นข้างผมก็ไม่รู้เนี่ย
เคยแล้วเคยแล้วเคยเอนโซ
อะไร
carry แล้ว
อาจจะได้เห็นเหมือนกัน
ก็อาจจะ แค่อ่านนะอ่าน
เออ แค่อาจนะทุกคนที่ทำให้เต๋ารู้จักตัวละครแล้วเล่นได้หลากหลายขนาดนี้คือการที่เต๋าลองไปเล่นมาทุกตำแหน่งและทุกๆตัวถูกไหม
ใช่ครับ
เลยทำให้เต๋าเข้าใจตัวละครเหล่านี้ปกติเต๋าเองนี่รอบเก็บคะแนนจะแพ้แค่หนึ่งถึงสองนัดเต็มที่เลยเฮ้ยรอบนี้มันเกิดอะไรขึ้นทำไมคุณถึงพ่ายถึงสามครั้งเลยอะ
คิดว่าทุกทีมก็แบบเวลาเปลี่ยนสัปดาห์เงี้ยทุกทีมก็ฟอร์มแบบไม่ได้เหมือนกับสัปดาห์ที่แบบแพ้มานี่ก็เขาก็พัฒนาขึ้นกันทุกทีมครับบางทีก็เหมือนแบบแต่ละทีมเหมือนพลิกหน้ามืออีกทีมเป็นอีกทีมเลยอะไรเงี้ย
คุณแพ้ถึงสามครั้งก็จริงแต่สิ่งที่ไม่เคยมีใครพลาดจากคุณได้เลยคือคุณเป็นที่หนึ่งอันดับที่หนึ่งของคุณยาวนานมาตลอดอะไรคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้คุณครองอันดับที่หนึ่งต่อเนื่องมาจนถึงตรงนี้
น่าจะเป็นเรื่องของตัวผู้เล่นนะฮะเหมือนว่าเราแบบเราเราเล่นกันมานานอย่างเงี้ยเราแบบ คนอื่นทีมอื่นเขาแบบมีการเปลี่ยนตัวอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เปลี่ยนเยอะกว่า
ถ้าใช่เปลี่ยนเยอะกว่า ถ้ามันเกิดจากข้อผิดพลาดแบบจุดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะแก้ได้ไวกว่าแบบคนอื่น
ความพ่ายแพ้แรกของพวกคุณในฤดูกาลนี้มันเกิดขึ้นกับ Full Sense
ใช่ครับ
ยังยังจำได้ไหมความพ่ายแพ้แรกของฤดูกาลนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นว่าวันนั้นเกิดอะไรมา
นั่นผมก็งงอยู่ ดู Full Sense แข่งกับทีมอื่นก่อน ตอนแรกๆคือ คือเขาดูเหมือนเขาดูแบบเก่งๆอะไรเงี้ยเวลาเจอทีมอื่น พอมาเจอทีมผมดูแบบดูคลั่งกันแต่ละคนอะไรเงี้ย
วันที่ peak พอดีใส่สุดไปเลยเนาะอย่างที่เต๋าบอกเนาะมันก็มีพลาดบ้างแต่เมื่อพลาดคนก็มองว่าเฮ้ยเต๋า
ใช่
aggressive เกินไปไหมเล่นเสี่ยงจนเกินไปไหมมองว่ายังไงสำหรับคอมเมนต์แบบนี้
ก็ไม่ได้อะไรครับ ก็รู้ว่าตัวเองพลาด แต่ก็ก็รู้อยู่แล้ว <laughs> ไม่ต้องซ้ำเติม
เอออ่านี่คนดูบอกบอกบอกที่เออรู้อยู่แล้ว
ไม่ต้อง ไม่ต้องซ้ำเติมก็ได้ครับ ก็รู้อยู่แล้วครับ
สี่ทีมสุดท้ายเรารู้แล้วแล้วคุณต้องวนเวียนกลับมาเจอกับ Talon อีกครั้งหนึ่งซึ่งล่าสุดคุณโดนเขาเอาคืนมา สามศูนย์ วันนั้นที่คุณพ่ายเขาคุณคิดว่ามันเกิดจากอะไร
ก็แบบ
ครับ
อยากลองแบบรอคอมสองวันติด อยากรู้ว่าแบบถ้ามาในสถานการณ์จริงแล้วแบบถ้ามันรู้สึกว่าแบบเล่นได้ ผมก็กะจะเก็บไว้ไปเพย์ออฟเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมันแตกสองรอบก็ทิ้งไปเลยครับหลังจากนั้น
อืม <laughs> คุณคิดว่าผู้เล่นที่น่าจะต้องโฟกัสเยอะที่สุดในคู่แข่งคุณเป็นใคร
Talon ทั้งทีมก็ก็น่ากลัวทุกคนเลยฮะถ้าเด่นเด่นดีฟ็อกปอกปอกแล้วก็ปอดโปอะไรเงี้ย
อ่าก็คือสามคนเนี้ยมันจะเป็นตัวที่คุณเป็น support ต้องเจอแล้วบ่อยๆโฟกัสบ่อยๆในตำแหน่ง position เนาะเต๋าคิดว่าการที่ไปแข่งครั้งเนี้ยสิ่งที่คุณจะต้องเจอมันจะมีภาพเก่าจากปีก่อนมาหลอนไหมล่าสุดคุณแพ้ สามศูนย์ ชิงคราวที่แล้วคุณก็พ่ายแพ้เขา
สำหรับตัวผมไม่มีครับผมไม่ค่อยคิดอะไรกับอดีต เป็นทัวร์นาเมนต์ที่เราแพ้แล้วเราก็อยากทำปัจจุบันให้ดีกว่ากว่าเดิมอะไรเงี้ย
บอกอะไรกับคู่ปรับคุณหน่อยครับที่กำลังจะต้องไปเจอกันในการแย่งชิงซีดขึ้นไปชิงชนะเลิศ
ก็รอเจอนะครับผม Talon จะมาล้างแค้นจาก สามศูนย์ ที่ทำไว้แสบครับ
อ่าหมายหัวใครเป็นพิเศษไหม
ก็เน้น assassin ปอกปอกครับผมนักฆ่า
<laughs> ปอกปอกครับคุณโดนโฟกัสแน่
ฝากเชียร์ Bacon Time เหมือนเดิมนะครับผม ก็จะพยายามขึ้นรอบชิง แล้วก็พยายามจะเอาแชมป์ Summer นี้ให้ได้ครับ ก็อยากให้เต้ได้ Summer ครั้งแรกครับผม
โหเต้นี่ชิงมาหลายรอบแล้วนะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งตื่นเต้นไหม
ก็ตื่นเต้นอยู่ครับ
เป็นฤดูกาลแรกในสีเสื้อของ Bacon Time ด้วย
ครับ
อย่างแรกเลยที่แบบอยากคุยกับเต้วันนี้ว่าเป็นยังไงบ้างผ่านมาสองเดือนเต็มๆในการเก็บคะแนนรู้สึกว่าเราต้องปรับตัวเยอะไหมกับการมาอยู่ในบ้านของ Bacon Time
ก็ถ้าถามว่าเยอะไหมจริงๆก็ก็ไม่เยอะมากครับแต่ว่าก็แบบต้องมีปรับเรื่อยๆมาทีละนิดนะครับเพราะแบบว่ามันก็ต้องปรับกันแบบทั้งคู่อะไรเงี้ยให้มัน
อือหือ ครับ
เข้ากันอะไรเงี้ย
หลักๆเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรการใช้ชีวิตไหมอ่ะแคมป์เปลี่ยนสถานที่เพื่อนเพื่อนแต่จริงๆเพื่อนก็สนิทกันอยู่แล้ว
ถ้าหลักๆน่าเป็น in-game มากครับเรื่องใช้ชีวิตก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรมากครับก็แบบชิลๆครับ
คุณเคยมีเป้าหมายที่แบบในการเล่นของปีต่อปีไหมว่าปีนี้เป้าหมายที่เต้วางไว้สูงที่สุดของตัวเองอะ
ถ้าแบบปีต่อปีก็จริงๆแบบอยากวางไว้แบบสามแชมป์สามในสี่อะไรเงี้ยให้ได้ครับ
สามในสี่
แต่จริงๆถ้าสี่ในสี่ได้ก็จะดีมากแบบว่าจะแบบ perfect มากแล้วก็ตอนนี้ก็เหลือแค่ เอ พี แอล แล้วก็ Summer สองอันที่ยังไม่ได้ก็ได้ก็ได้ครบทุกแชมป์เลยครับ
อืมฮึ อืม กูแต่ฤดูกาลนี้เป็นเป็นฤดูกาลที่เราได้เห็นเต้เล่นแบบหลากหลายด้วยนะก็ยังมีไฟตรง fighter มีอะไร assassin ให้ได้เห็นด้วย
ครับ <laughs> ก็สนุกดีครับแต่ก็แพ้แพ้ว่า <laughs> แพ้ไม่ค่อยสนุก
สนุกไหมสนุกไหมสนุกไหม อ่ะเป็นเรื่องธรรมดานะการแข่งขัน มีทั้งแพ้และชนะแต่ฤดูกาลนี้ก็แพ้ไปสามแมตช์ด้วยกัน
<laughs> สามแมตช์ครับ
ซีซั่นนี้สำหรับเต้เล่นมาหลายฤดูกาลแล้วนักพากย์ทีมงานกองเชียร์ก็พูดกันหมดเลยว่าโหซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่สนุกขึ้นกว่าซีซั่นก่อนอีกสำหรับเต้เต้รู้สึกยังไงคิดเห็นยังไงกับคำคอมเมนต์เหล่านี้ที่บอกว่าเฮ้ยมันมันมากกว่าปีก่อนๆอีก
ก็สนุกดีครับเพราะแบบว่ามันก็ได้แบบได้เล่นอะไรหลากหลายขึ้นอะไรเงี้ยครับโชว์อะไรแปลกๆขึ้นมาก็เลยแบบทำให้
<laughs>
สนุกขึ้นมาครับ
ตัวละครที่หลายคนไม่ได้เล่นเลยเต้เปิดคนแรกฤดูกาลก่อนเขาบอกว่าวิบรักเต้ ฤดูกาลนี้เฟนดิกมาก่อนคุณก็เปิดมาก่อนเลยนะเต้เต้มีตัวอะไรที่แบบว่ารู้สึกว่าแบบจริงๆอยากจะเล่นในรอบเก็บคะแนนแล้วไม่ได้เล่นบ้างไหม
ถ้าอยากเล่นก็เล่นเอนโซกัน
นี่ไงนี่ผม ชอบตรงนี้แล้วทำผมรับมาแล้วอ่ะเฮ้ยไม่แน่นะทุกคนรอบสุดท้ายคุณอาจจะได้เห็นเอนโซเลนค้างบายอีเลสก็ได้ไอ้วันที่คุณแพ้ เค โอ จี วันนั้นเนี่ยโหปากกาเซียนทุกสำนักเนี่ยหักหมดทุกโหล มันเกิดอะไรขึ้นจำได้ไหม
ก็แบบว่ามันเป็นความรู้สึกที่บอกไม่ค่อยถูกกันครับแบบเพราะแบบว่าเขาก็เตรียมตัวมาดีครับทำแผนแบบมาปล่อยเลนกลางใส่เราแล้วก็โดนแบบ fight เดียวจบอะไรเงี้ยบ่อยแล้วเราก็แบบวันนั้นก็ทำ
อืม
fight อะไรไม่ค่อยดีด้วยครับมันก็เลยแพ้ไป
แน่นอนแมตช์ล่าสุดที่คุณเจอคุณพ่าย Talon สามศูนย์ที่เราคุยกันเมื่อกี้แต่เดี๋ยวคุณต้องเจอเขาอีกแล้วนะ
<laughs> แต่ก็รอบนี้ก็ต้องเอาคืนให้ได้ก็เลกแรกเราเอาเขาและเลกสองเขาเอาเราคืนเราก็ต้องเอาคืนอีกรอบ
มันต้องสลับกันไปกันมาอย่างนี้
ใช่แต่
เออ
ถ้าเราเข้าไปรอบชิงแล้วกลับมาเจอกันอีกเราก็ต้องไม่ได้เราต้อง <laughs> ไม่เอาคืน
<laughs> เออจริง
ได้
สลับกันไม่ได้นะ
ไม่ได้สลับไม่ได้
เออ
ต้องชนะต้องชนะเพย์ออฟต้องชนะ
แต่ว่าวันที่เจอ Talon โหวันนั้นวันนั้นเรียกว่า Talon เป๊ะมากที่เจอพวกคุณแล้วก็เป็นทีมเก่าคุณด้วยอ่ะเขายอมรับตามตรงว่าเขามาโฟกัสคุณอ่ะ
ใช่ ตอนนั้นก็โดนหนักอยู่โดนสามศูนย์โดนเอาคืน
เออจากเลกแรกที่คุณก็ชนะเขามาได้ดูไมค์เช็คบ้างไหม
<laughs> โดย
สังเกตไหมว่าทีมเก่าคุณเนี่ยเวลาสมมติเจอฮีโร่ห้าห้าตำแหน่งของฝั่งคุณอ่ะเขาจะเรียกเป็นชื่อฮีโร่หมดเลยยกเว้นคุณคนเดียวเต้เต้เต้โฟกัสเต้โฟกัสเต้รู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนคุณโดนโฟกัสเยอะกว่าปกติไหม
โดนแปลกๆ <laughs> ก็เล่นง่ายครับวันนั้นโดนหนักอยู่
อือหือทีเนี้ยพอมันเห็นแล้วว่าคู่ปรับเป็นคู่ชิงปีที่แล้วเนี่ยคุณก็สวิตช์ฝั่งมาแล้วด้วย คุณคิดไว้ไหมตอนแรกว่าคุณคิดว่าต้องเจอ Talon ไหม
ก็ก็มีคิดครับเพราะว่าแบบว่าเราก็แบบก่อนที่ผมจะออกมามันก็ฟอร์มดีมากๆอยู่แล้วครับมีโอกาสที่เขาแบบเป็นตัวเต็งที่จะมาเจอกันอยู่แล้วครับ
ความรู้สึกของเต้กับการที่ต้องกลับไปเจอกับเพื่อนเก่ากับทีมเก่ามีความรู้สึกไงบ้าง
ก็จริงๆก็มีความรู้สึกกดดันอยู่ครับเราเจอทีมเก่าตัวเองเราแบบเหมือนเขาก็รู้สไตล์เราเราก็รู้สไตล์เขาอะไรเงี้ยเราก็ต้องทำผลงานให้ดีด้วยเพราะว่าแบบความคาดหวังอะไรเงี้ยจากทีมใหม่อะไรอย่างงี้มันก็เลยทำให้ต้องกดดันนิดนึง
ครับ สำหรับในสายตาคุณคุณคิดว่าจุดเด่นของ Talon อยู่ตรงไหน
อ่าเป็นแบบเรื่องทีมเวิร์กแล้วก็ความใจเย็นนี่แหละครับเขาเล่นเป๊ะด้วยครับ macro อะไรอย่างงี้ก็ดี
และถามกลับมาในทางกลับกันคุณคิดว่าจุดเด่นของ Bacon Time คืออะไร
น่าเป็นทีมเวิร์กครับแล้วก็แบบ skill play ส่วนตัวอะไรเงี้ยครับสูงกันทุกคนวัดเชิงได้อยู่
ถ้าจะต้องโฟกัสห้าผู้เล่นฝั่งตรงข้ามคุณคิดว่าต้องโฟกัสใคร
ไอปอแล้วกัน <laughs> แต่ตอนนี้มันหลุดมาบ้าฆ่ามันเลย
<laughs> อ่าฮะ เดี๋ยวบ้าคลั่งมาใช่ไหม
<laughs> เดี๋ยวฆ่ามันเลย
เอาให้เขามาล้วงอีกไหมอยากโดนล้วงอีกไหม
<laughs> ได้
เอ
เจอวัดเชิงหน่อย
อ เฮ้ยคุณมีอะไรจะบอกป๊อกป๊อกไหมว่ารอบนี้เจอกันเนี่ยใครชนะเข้าชิงนะ
ก็วัดเชิงได้มาเลยขอหนึ่งหนึ่งอ่ะแค่นั้น ไม่เอาแบบลุมไม่เอาลุม
อ้าวป๊อกป๊อกหนึ่งหนึ่งนะไม่เอาลุมนะเก่งไม่กลัวกลัวมาเยอะนะอีเลนบอกงี้
ขอขอเวลเท่ากันด้วย <laughs> เอ้ยเอาของเท่ากันก็ได้ไม่ต้องเวลเท่ากันป่ามันบางทีมันเวลไว
ขอไม่เท่ากันด้วย เออ อ่าแต่เงินขอเท่ากันของมันเท่ากันไว้ก่อน
ขอเงินเท่ากัน
วัดได้ถ้าใจถึงสนุกแน่นอน เมื่อกี้คุณบอกป๊อกป๊อกไปแล้วแต่ทีนี้ภาพรวมเลยมีอะไรจะบอกคู่แข่งของคุณหน่อยไหม
เจอกันรอบนี้ก็เล่นให้สนุกครับรอบนี้ผมจะมาเอาคืนอีกรอบนึง
เออมันต้องอย่างนี้
ก็วันที่หกวันที่เจ็ดเมษายนนี้ก็ฝากมาเชียร์พวกเราที่ไบเทคบางนานะครับฮเก้าสิบแปดมาเชียร์กันเยอะๆนะครับ
บทบาทในการเป็นกัปตันทีมของโอมกับทีมตอนนี้อยากให้โอมบอกสักทีนึงกันว่าโอมต้องจัดการทำอะไรบ้างในฐานะเป็นหัวหน้าทีม
อย่างแรกก็น่าจะเป็นเรื่องของการนำดู replay ถ้าเกิดสมมุติแบบมีจุดผิดพลาดที่แบบเห็นแบบชัดเจน อาจจะแบบเกิดบ่อยครั้ง ไม่รู้ว่าแบบคนในทีมรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวนะก็แบบอาจจะแบบเรียกมาดูเรียกมาถามว่าแบบเออช็อตนี้ทำไมถึงแบบนี้แล้วคิดว่าแบบถ้าแก้แบบนี้จะดีกว่าไหมอะไรประมาณนี้ก็แบบเอาตรงก็แบบไม่ได้อยากยัดเยียดความคิดอะไร
น่าจะแชร์กันมากกว่าถามความเห็นก่อนนี้
สักเท่าไหร่ ใช่ แล้วก็แบบบอกความคิดเห็นของเราไป ถ้าแบบเขาโอเคก็คือรอบหน้าก็พยายามปรับใช้ให้ได้เป็นแบบนี้ มันก็จะมีทั้งแบบคุยบอกเขาเดี่ยวๆกับอีกอย่างหนึ่งคือแบบนั่งดูกันทั้งทีม เห็นภาพในการเดินเกมไปในทางเดียวกัน
เดียวกัน ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเห็นภาพตรงกันเขาเรียกว่ามันจะสร้างทีมเวิร์คให้เล่นไปในทิศทางเดียวกันได้อย่างนี้หรอ
เขาเรียกว่ารูปแบบการเดินเกมมันจะแบบบางทีอาจจะแบบไวขึ้น รู้หน้าที่ของตัวเองในตำแหน่งแล้วก็ณเวลานั้นๆว่าแบบถ้าเกิดแบบเราได้ตรงนี้มานะ เราจะทำอะไรกันต่อ มันอาจจะแบบไม่ต้องเสียเวลาในการคอไง
และปัจจัยอะไรที่มันสำคัญที่สุดที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยในฤดูกาลนี้ สุดท้ายแล้วเรายังรวมพลังกันได้ถึงจะมีตะกุกตะกักบ้าง
ก็ปัจจัยหลักๆน่าจะเป็นความพยายามของแบบทุกคนมากกว่าที่จะแบบพยายามที่จะแบบพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาไม่แบบหยุดนิ่งอยู่กับที่อ่ะพยายามหาอะไรใหม่ๆแล้วก็พัฒนาตัวเองทีมมีการเล่นที่แบบหลากหลายขึ้นแล้วก็แบบ aggressive ได้มากขึ้น
คู่แข่งที่คุณจะต้องเจอในสายบนเนี่ย leg แรกคุณแพ้เขา
ครับผม
แต่ leg สองคุณมาเข้มเลยนะ ตอนแรก leg แรกก่อน leg แรกคุณแพ้คุณคิดว่าคุณแพ้เพราะอะไร
ก็อาจจะมาจากการ draft แล้วก็การเล่นส่วนใหญ่แล้วก็ทีมเราอาจจะแบบยังไม่ได้เล่นกันเป็นทีมมากถึงขนาดตอนนี้ครับผม
อืมยังจูนไม่ติดเท่าไหร่
ใช่ครับ
นะครับแต่ทีนี้เลขสองโอ้โหน่าสนใจเพราะเลขสองคุณมาเข้มแบบเข้มปัดเลยอ่ะเล่นเป๊ะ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 เป็นแบบหุ่นยนต์น่ะตามเป็นบรรทัดเลยอ่ะไม่มีแตกแถวเลย
ต้องบอกว่าตอนนั้นก็น่าจะพึ่งปาฏิหาริย์นะครับเพราะว่าสัปดาห์นั้นอะที่จะต้องเจอเบคอนกับบุรีรัมย์อะคือเราซ้อมแพ้แทบทุกทีมเลย
โอ้โหจริงป่ะ
ใช่ครับเขาเรียกว่ามีความเชื่อใจกันแล้วแบบมาระเบิดฟอร์มกัน
อือหือ
วันที่เจอเบคอนพอดี
อ่าเป็น timing โหไม่น่าเชื่อนะ
ใช่ทำ ก็ก็
หอมก็แพ้
ต้องบอกว่า ก่อนแข่งกับเบคอนวันหนึ่งพวกผมก็นั่งคุยกันเออพรุ่งนี้น่าต้องพึ่งปาฏิหาริย์กันแล้วว่ะ
อ๋อ
<laughs> ผมก็นั่งคุยกันนั่นแหละพึ่งปาฏิหาริย์จริงๆแหละ
เฮ้ย กลายว่าทุกคนเข้าฌานสมาธิมาแล้วแบบ
อืม
top form พร้อมกัน
ใช่อะ
แล้วชนะด้วยฟอร์มที่แบบโอ้โหแน่นปัก สามศูนย์ แบบที่โอ้โหทุกคนก็คิดว่า Talon กับ Bacon Time น่าจะเล่นกันสัก สี่ห้า เกมอ่ะ คุณเอาสามเกมจบเท่ากับว่าเจอกันสองครั้งชนะหนึ่งแพ้หนึ่ง
ครับผม
แต่วันนี้ต้องกลับมาเจอกันในสายบนอีกครั้งหนึ่ง Bacon Time เขาก็หมายมั่นปั้นมือจะมาเอาคืนคุณอยู่แล้ว
เจ้าเก่า
ปีแล้วก็ชิงกัน
ครับผม
นะครับปีนี้ก็วนมาเจอกันที่สายบนอีกครั้งหนึ่งคราวที่แล้วคุณเจอสายบนกับเขาเนี่ยแล้วคุณล่วงไปข้างล่าง
ใช่ฮะ
คราวนี้คุณคิดว่าจะเป็นยังไงบ้างในการเจอเจอกับเขาในสายบน
ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากล่วงแล้ว <laughs> เหนื่อยครับผมเหนื่อย <laughs> เพราะว่าแบบพอเสร็จปุ๊บวันต่อมามันต้องตื่นเช้า
อืม
ผมถ้าส่วนตัวผมผมเป็นคนแบบนอนเยอะด้วยถ้านอนน้อยแล้วมันจะเบลอเบลอถ้าเป็นไปได้ก็อยากนอนเยอะ
ก็อยากรอสบายๆนอนเยอะๆแล้วก็มาแข่งรอบสุดท้ายตอนบ่ายที่ไม่ต้องตื่นเช้าอย่างนี้ใช่ไหม
<laughs> ครับถ้าเป็นไปได้นะ
แต่ผมเชื่อว่าเขาเองก็อยากอยากเหมือนกันอ่าต่างฝ่ายต่างอยาก
ใช่เขาก็อยากนอนเหมือนกัน
ทีนี้คู่แข่งของคุณเจอกันมันรู้จักกันดีอยู่แล้วแต่มันมีเพื่อนเก่าคุณด้วย น้องชายคุณเนี่ยเมื่อก่อนต้องยืนอยู่เคียงข้างกันวันนี้ยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้างคุณคิดว่ามันจะเป็นผลไหมว่าเอ้ยเขาก็รู้เหลี่ยมคุณเหมือนกัน
ก็อาจจะมีส่วนอยู่แล้วเพราะว่าก็อยู่ด้วยกันมานานแต่ก็ต้องบอกว่าแบบเขาก็รู้เขารู้เราอ่ะเขารู้เราเราก็รู้เขา
อืม อืม แน่นอนว่าหลายคนตั้งคำถามว่าพวกคุณน่ะโฟกัสเพื่อนเก่าเป็นหลักไหมเพราะว่าในคออ่ะไอ้เต้เต้โฟกัสไอ้เต้เต้เต้ดูเต้หน่อยดูเต้หน่อยดูเต้หน่อย
ตัวได้ไหวไอ้เต้ติดกูไอ้เต้ติดกูไอ้เต้ วงแตกไอ้เต้ไปไหนไอ้เต้ไปไหนไอ้เต้
เหมือนใส่ไข่พิเศษในการโฟกัสไหม
อาจจะแบบสนิทกันอะไรแบบนี้ก็เลยแบบ
อืมอืมอืม
เรียกไอ้เรียกชื่ออะไรพวกนี้ได้ ในตำแหน่งของ carry ยังไงก็เขาก็ต้องโดนโฟกัสอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติครับผม
อืมอืม
ใช่เพราะว่าถ้าแบบกันเขาจาก fight ได้ในเรื่องของการจ่าย damage อะไรพวกนี้ทีมเขาก็จะ drop ลง
แต่ถ้าให้คุณคุณต้องเลือกว่าโฟกัสแบบเดี่ยวๆเลยคนหนึ่งที่คุณต้องโฟกัสมากที่สุดคุณคิดว่าคุณต้องโฟกัสใครสำหรับผู้เล่นฝั่งตรงข้าม
ถ้าถามผมผมอยากจะโฟกัสตำแหน่ง roam มากกว่า
อือหือ
เพราะว่าถ้าแบบเขาไม่สามารถคุมแบบอะไรได้พวกนี้เราผมก็มองว่าเราน่าจะเล่นได้ง่าย ถ้าดูแบบทั้งเกมนะ
อืม
ถ้าแบบ support เล่นยากอะไรพวกนี้คือแบบมันก็จะเหนื่อย
อ่ะแต่มีอะไรจะฝากบอกคู่ปรับของคุณหน่อยไหมที่คุณจะต้องเจอกันในวันแรกครับ
ฝากบอกอะไรดีอ่ะก่อนแข่งก็นอนมาเยอะๆครับผม เพราะว่าเดี๋ยววันที่สองนอนน้อย
เอ้ยเอาอะ
ขอบคุณที่แบบคอยเชียร์อะไรตลอดเวลาแบบเวลามาอ่านคอมเมนต์อะไรพวกนี้ก็แบบใจฟูในระดับหนึ่งทำให้แบบมีกำลังใจในการทำงานต่อทำให้แบบอยากพัฒนาตัวเองมากขึ้น ที่แบบเขาคอยเชียร์อยู่ตลอดเวลาผมก็สุดท้ายนี้ก็ฝากมาเชียร์ด้วยครับไบเทคบางนาฮอเก้าแปดวันที่ หกถึงเจ็ด เมษายนครับผม
คุณได้มาอีกหนึ่งรางวัลอีกแล้ว Best Killer อีกแล้วต้องแสดงความยินดีกับคุณด้วยนะครับสุดยอดมากๆเป็นไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างได้
ผมครับ
Best Killer อีกแล้ว
ก็ดีครับ เพื่อนให้ค่าครับ <laughs> ใช่ครับเพื่อนชงให้ดี
<laughs> มี มีบางคนบอกว่าเฮ้ยป๊อกป๊อกนักลาดหรือเปล่า
มันจริงๆมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นคือแบบคือต้องบอกก่อนว่าสไตล์การเล่นผมมันไม่ค่อยเหมือนใครเพราะว่าแบบผมยอมเอาชีวิตแลกเพื่อแบบฆ่าอีกทีม ถ้าแบบผมคิดว่ามันคุ้มอ่ะคือบางครั้งมันอาจจะจะแบบดูเหมือนโยนแต่คือบางทีคือมันได้แล้วคือมันก็อาจจะสวยด้วยครับ
อือหือ ก็เล่นเพื่อที่จะมองว่าถ้าจุดนั้นเราทำสำเร็จในการตัดตัวคู่แข่งได้เนี่ยทีมจะได้เปรียบถ้าจะให้คุณเล่นแล้วได้ศักยภาพที่ดีที่สุดคือคุณต้องเล่นเป็นสไตล์ตัวคุณเอง
ครับ ใช่ครับใช่
ที่ไม่ใช่ว่าเล่นแล้วแบบกล้ากล้ากลัวๆไม่กล้าเล่นอะเนาะ
เหมือนกับ Pro League season ก่อนตอนครึ่งแรกครับตอนนั้นคือผมแบบไม่กล้าเล่นนะพี่แบบกลัวแบบกลัวโดนทีมว่าอะไรเงี้ยแต่พอหลังจากนั้นมาคุยกันคือคือเขาบอกว่าเป็นตัวของตัวเองเลยไม่ต้องกลัวพลาดไม่มีใครว่าผมก็เลยแบบเล่นแบบของผมเลยมันทำให้ผมเป็นตัวผมไงแบบไม่เหมือนใครครับใช่จริงครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นความต้องการของทีมที่เล่นเพื่อเอาชัยชนะทั้งสองฝ่าย
มันคือแบบสไตล์ของผมตั้งนานแล้วแบบไม่ได้เล่นเพราะว่าหิว เอ็ม วี พี นะครับแต่ว่าคือมันเป็นของผม
มันก็มีช่วงเวลาที่มีกระแส ในโซเชียลมีเดียถึงปอด้วยเป็นยังไงบ้างตอนนั้นสภาพจิตใจเองอะไรเอง
อืม มันก็แบบไม่ดีอะพี่คือแบบเราโดนด่าทั้งที่แบบเราแข่งแพ้มาแล้วอะเราเราต้องมาโดนด่ามันแบบไม่ใช่ใครที่ไหนคือมันเป็นแบบในแฟนเพจของเราแบบแฟนเพจของ Talon ไงพี่แล้วมันก็ดูแบบไม่ดีอะพี่มันก็ต้องมีไม่ดีกันอยู่แล้วมาไล่ผมแบบให้แบบเปลี่ยนกับคนนี้คนนี้มาแบบบอกผมว่าตอนนั้นเป็นสำรองคนนี้แบบหน้าคนนี้มาแทนไงพี่พอมันอ่านมันก็แบบมันก็ไม่ดีหรอกพี่
จริงๆก็ปอเองก็ทำเต็มที่แล้วถูกไหม
ครับ
อ่ะปอปอมีอะไรจะบอกพวกเขาหน่อยไหมครับแพ้มีชนะ
ก็ผมเต็มที่แล้วครับแต่ว่าเล่นได้แค่นั้นโปรดอย่าด่าผมเลยครับ
ขอโทษครับ
ขอโทษครับ
เต็มที่แล้ว คุณคิดว่า key สำคัญมันมีช่วงที่ดีบ้างสะดุดบ้างดีบ้างแต่อะไรคือ key สำคัญที่ทำให้ทีมของคุณจบสายบน
ก็น่าจะเป็นเรื่องทีมเวิร์คแล้วก็ความเชื่อใจกันในทีมครับผมเราแบบไม่มีคอขัดกันเลยพี่แบบถ้าใครอยากทำอะไรก็คือทำได้เลยทุกคนพร้อมตามหมดไม่มีแบบไม่ไว้ใจกันก็คือทุกคนเชื่อใจกันหมดพลาดก็คือแบบไม่มีใครว่ากันเลยพี่คือมันคือทีมอะพี่คือ
อืม อ่าตัดสินใจร่วมกันทำทุกอย่างไปในทิศทางเดียวกัน
ใช่พี่
ผลลัพธ์เป็นไงรับด้วยกัน
ใช่ครับ
นี่คือทีมเวิร์ก
ใช่ครับ
สุดยอด กลับมาที่เรื่องราวของรอบเก็บคะแนนมันก็มีช่วงที่โอ้โหฟอร์มดีมากตอนเปิดตัวมาแต่มันก็มีสะดุดสะดุดบ้างอ่ะตอนที่มันสะดุดสะดุดเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับทีมของเรา
คือทุกทีมเขาเก่งกันหมดเลยอะพี่เราก็แบบไม่ได้เก่งสุดเป็นแชมป์มาแล้วแบบจะเก่งสุดเพราะว่าคือทุกทีมเขาก็ก็คือต้องให้เครดิตเขาว่าแบบเขาเก่งมากด้วยแต่คือเราก็มีแบบข้อผิดพลาดด้วยอะพี่ที่แบบต้องไปแก้มันไม่มีทีมไหนที่เล่นได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่ก็เหมือนแบบใจร้อนกันเนี่ยพี่กดดันตัวเองมากไปด้วยแบบว่าแบบเอ้ย เราเป็นแชมป์มานะเราแบบจะมาแพ้มันก็แบบไม่ได้อะแล้วมันก็กดดันตัวเองอะพี่
การเจอกับ Bacon Time leg แรกคุณแพ้แต่ leg สองคุณมาเข้มปัดเหมือนกันกลับมาเอาคืนเขา สามศูนย์ แบบฟอร์มนี่เนียนมากจำได้ไหมตอนที่คุณชนะเขาได้
วันนั้นคือทีมเราเล่นกันดีมากๆเลยพี่แบบว่าแบบคุยกันทุกอย่างคือ timing อะไรก็ดีหมดทุกอย่างคุยกันรู้เรื่องหมดไปในทางเดียวกันหมดนะพี่ Talon น่าจะเป็นทีมที่ทีมเวิร์กดีที่สุดแล้วครับทำออกมาได้ดีครับผม
เหมือนวันนั้นในฟอร์มวันนั้นถ้าทีมเวิร์กกันมาแบบเต็มประสิทธิภาพเรา
ใช่ครับ ใช่ครับคือแบบเราเล่นกันแทบจะไม่พลาดเลยแบบพลาดน้อยมากๆอะพี่
อืม ทีมคุณเนี่ยปกติสมมุติว่าเห็นฮีโร่เอ้ยฉีฉีระวังฉีมีอยู่คนหนึ่งคุณโฟกัสผิดปกติมากเลยคุณไม่เรียกฮีโร่เลยอะเต้เต้เต้เอ้ยระวังเต้เอ้ยเอาเต้เอาเต้คุณโฟกัสมากกว่าคนอื่นหรือเปล่าหรือยังไง
มันก็ไม่เชิงนะพี่ก็มันมันเพื่อนเก่าอะพี่แบบเวลาแบบเห็นชื่อเงี้ยปกติก็อยู่ด้วยกันมาตลอดเนี่ยแล้วก็แบบเรียกไอเต้ไอเต้เงี้ยแต่ว่าเห็นชื่อนี้อยู่ฝั่งตรงข้ามมันก็อาจจะมีแบบหลุดเรียกไอเต้ไปบ้างแล้วแบบคือจริงๆ carry อะมันเป็นแบบตำแหน่งที่ป่าต้องโฟกัสล้วง ด้วยอยู่แล้วถ้าล้วงได้ก็ล้วงถ้าล้วงไม่ได้ก็ไม่ต้องฝืนครับผม
อ๋อ คุณมีอะไรจะบอกอีเลสไหม
ก็เจอกันนะครับผมเต้เพื่อนรักขอเข้ารอบชิงก่อนนะ
เอาอ่ะเขามีการขอกันก่อนตรงนี้แต่ได้ไม่ได้ให้ไม่ให้ไปไม่ไปวัดกันที่เกมนั้น
ครับผม
เดี๋ยวรู้กันแน่นอน
ครับ
ทีม Bacon Time อ่ะคุณคิดว่าผู้เล่นที่น่ากลัวแล้วต้องโฟกัสมากๆเลยคือใคร
ก็น่าจะเป็นอัลมอนด์พีครับเพราะคือใช่ครับคือเขาเป็นป่าที่แบบเก่งมากๆอะพี่แบบเล่นพลาดน้อยมากๆแล้วแบบ
เอาพี
skill play เขาดีการตัดสินใจเข้า fight เขาคือดีมากๆอะพี่แล้วก็ pool ฮีโร่เยอะด้วย
ให้ปอฝากถึงคู่แข่งที่จะต้องเจอกันในสายบนตรงนี้ก่อนกับ Bacon Time ก่อนเลยว่ามีอะไรจะบอกเขาไหมครับ
ก็ขอให้ทุกคนเต็มที่นะครับแล้วก็อย่าเบียดป่าผมนะครับผมผมกลัวแล้วครับผมขอโทษครับ
ออกตัวน่ารักซะด้วย
อยากจะบอกแฟนคลับทุกคนว่าอยากให้ทุกคนมาเชียร์กันนะครับวันที่หกถึงเจ็ดนี้นะครับผมก็คือแฟนคลับก็คือเป็นหนึ่งในกำลังใจที่สำคัญมากๆของพวกเราในการคว้าแชมป์ครับไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับของผมหรือว่าของทีม Talon ครับหรือว่าแฟนคลับของทีมอื่นถ้าถ้าอยากมาเชียร์ผมก็ก็มาเชียร์ได้นะ <laughs> ครับผม